เก็บเลย งามเด้อ ทู กอโอ้ยอยากพอยังสิเด้สามดอก อ่อนๆ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนมื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาสำรวจป่าเก็บเห็ดป่าไทยหมู่บ้านจ้ามาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บเห็ดนำกันเพิ่งเข้าป่ามาจ้า ฝนตกอันมื้อวานแล้วก็มื้อคืนพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเห็ดสิออกอยู่บ่ไปลุยกันเฮ้ยพี่น้องเก็บเห็ดนำกันจ้า เห็ดกำลังออกพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ยังมืดอยู่ยังได้อัน เปิดไฟเก็บอยู่ เพราะว่าอันฝนตกลิ้นเนาะจ้ะ อากาศก็สีครึ้มๆอยู่ เอ้ยดอกนี่ อยากขอถ่ายรูปกันได้พี่น้องไหม ขอถ่ายรูปกัน นี่ เก็บเลย เห็ดกะ สีคือกันทับใบไม้อื้อตีละบวยตะนังลงยุ่งไหม ยุ่งหลายหลายยุ่งมานี่ก็แห้งโตใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย ไปแกงแซ่บๆ นี่ก็งาม ว่าน่ะ เออดอกนี้ ขายัง ยาวยังสวยเลยจ้ะ โอ้ยดีใจอันเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย นั่งลงอัน ตอไม้ <coughs> เกือบหัวสักเลยเมื่อกี้นี่ เห็นเห็ดงามนะ อืมนั่นดอกนึง โอ้ย นี่ดอกนึง บ่เห็นเมื่อกี้ นี่แม่นบ่ มันอยู่ใน ในอันนั้นพี่น้องเลย โอ้ยนั่นเริ่มมาแล้วยุ่งขันหัง ปื๊ดดอกนี่ ดอกเบิ่ง ขายาว เขาดอกไงนะพี่น้องพูดอะ บางทีล่ะ จะดอกประมาณนี้แหละจ้ะ ไปบางหมองนี่ก็ แบบ เขาก็สิบ่ยาวขายาวปานนี้ดอกก็สิขาอวบๆนะ เห็ดก็อยากลื่นจักหน่อยจ้ะ ต้นน้ำฝน คู่กันเลย ดอกน้อยๆกำลังขึ้น อะไรยุ่งพี่น้องเลย ยุ่งเริ่มมาแล้ว นั่นนะ สำนีกำลังแกงแซ่บๆเดี๋ยวพี่น้องเลย พี่กำลังขึ้น นี่สองดอกนึง มาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาเห็ดไปแกง เอาเห็ดไปกิน เก็บไปเก็บมาสิได้พอแกงให้ได้พี่น้อง นี่แต่ดอกอ่อนๆนะจ๊ะ เห็ดหม่องเดียวที่พี่น้องเบิดพุ่นน่ะ เห็ดหม่องเดียวอุ้ยฟุกย่างคักเลย พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเอาเห็ดไปกิน เห็ดผึ่งขาลายจ้ะผึ่งขาลายน้ำตาล นี่ยังบ่ทันได้เลาะหมดเด้อจ้ะนี่ เก็บไปนำตัดขาไปนำเนาะพี่น้อง ถือว่าฟุกเลย ว่าสิมาแต่เมื่อวานนี่อัน ฝนตกแม่พี่น้องอากาศบ่ค่อยดี เทิงเมื่อวานก็ เฮ็ดงานบ้านแล้วก็ ซื้อของอยากของกินมาจ้ะ เพราะว่าต้องไปซื้อของกินซื้อขนมปัง อัน เพราะว่าเวลาลุงจอดเพิ่นไปทำงานจั่งซี้ก็ต้อง ห่อขนมปังไว้พี่น้องห่อข้าวให้เพิ่น เนาะ ก็ต้องไปซื้อของอยากของกิน มาไว้จ้ะ ห่อข้าวให้ ลุงจอดไปเฮ็ดงาน นำนั่นน่ะจ้ะเนาะ ก็เลยอั่นเฮ็ดงานบ้าน ก็เลยรีดผ้าแหน่เนาะจ้ะ เลยบ่ได้มา ตกกลางคืนพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่นอน นอนฝัน ฝันเห็นเห็ดหม้องนี้ล่ะฝันว่าคนมาเก็บหลายหลายคนไทยหลายหลายมาเก็บเห็ดหม้องนี้พี่น้องเอ้ย เห็นไหม สิคักส่ำใดไปนอนจนว่าฝันนำเห็ดพี่น้องเอ้ย สิบ่ฝันนำได้จั่งใดเนาะพี่น้องงามๆกำลังออกอ่อนๆจั่งซี้ ปาด ดอกนี้ เอ้ยอยู่ใกล้ๆกัน มาแม่พี่น้อง แม่พอหลายดอกขึ้นหม้องนี้เด้อเดี๋ยวที่สิเก็บเก็บมาอัน ร่วมกันให้เบิ่งพี่น้องเลย อีกสองดอกนะ เห็นบ่สองดอกหรือสามดอก อีกดอกหนึ่ง เขาอัน กำลังโผล่ใส่อยู่ใต้ ใบไม้ ยังมีอีกดิพี่น้องใส่ละ เมื่อกี้พ่ออยู่เมื่อกี้ ใส่ละพี่ อืมเห็นบ่พี่น้องกำลังขึ้น พกได้อยู่ นี่มันบัวนี่สิเอาไปแกง เอาไปซุปก็ได้เด้อจ้านี่ เห็ดอันนี้ สองดอก สามดอก อ่อนๆ เก็บไปเก็บมาบ่แม่นสิได้เต็มตะกร้าซะติพี่น้อง ยังบ่ได้ทั่วเด้จ้ะ <laughs> เอาลุ้นไปนำกัน สิได้เต็มตะกร้าน้อยบ่จ้ะ ปาด สามดอกเลย ปืด งามเด้อ ทู เป็นกอโอ้ยอยากพอจังซี่เด้เนาะพี่น้องเนาะ สามสี่ดอกเป็นกอนะ โอ้ยเมื่อกี้เอา ตะกร้าตั้งหัวเห็ดพี่น้อง บ่เห็น โอ้ยยุงยุงเริ่มมาแล้ว ต้องค่อยๆไป หม่องนี้เห็ดกำลังออกมัน ดอกน้อยๆเล็กๆพี่น้อง เห็ดกำลังโผล่ บ่ซั้นก็สิเหยียบหัวเห็ดขึ้นไปเร็วๆจ้ะ ห้อยหยังมาเตะเห็ด ไว้เนาะนี่ โอ้ดอกนี่ ขาอวบๆว้ายยุ่งพี่น้อง มาตะนัง มาตะนังลง ยุงเริ่มออกมาหลายแล้ว โอ้ยเก็บดอกนะพี่น้อง นั่งซองจังเห็นพี่น้องเอ้ยนั่งนั่งลงเด้ จังเห็น โอ้ดอกนึง ถ้าเฮายืนนี่สิบ่ค่อยเห็นปานใด ฝนเริ่มตกแห้งแล้วพี่น้อง เราสิออกป่าแล้วล่ะจ้ะก่อนสิออกป่าก็มาเบิ่งว่าได้หลายปานใดนะจ้ะ ฝนเริ่มตกแห้งมาแห้งมาแล้วจ้ะ ป่าเห็ดจ้ะพี่น้อง ถ้าแม่นเก็บไอ้ทั่วป่าเนี่ยก็สิได้เต็มตะกร้าอยู่ดอกจ้ะ พอดีฝนตก นี่ยังตกอยู่นี่ คันแม่นฝนบ่ตก อั่น หึมๆมาเนาะ ก็สินั่นจักหน่อยอยู่ดอกพี่น้องก็สิเก็บจักหน่อยอยู่นะต่ออยู่นะ เดี๋ยวจักสองมื้อจั่งไปเบิ่งอีกเนาะจ้ะ กำลังออกกำลัง อั่น ดอกน้อยน้อยแหมพี่น้องส่ำแกง นี่ แกงเป็นดอกเลยนะ นะ แกงเป็นดอก ซดน้ำแซ่บๆเนาะ แกงใส่ผักอีตู่หอมนะจ้ะเนาะ กำลังขึ้นตุมุตุมิดอกน้อยน้อยก็หลายอยู่จ้ะ ย่างก็ต้องระวังย้านเหยียบหัวเห็ด <laughs> จ้ะเอาเบิ่งว่าได้หลายเก็บเห็ดมื้อนี้ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องได้แต่ดอกอ่อนๆดอกอ่อนๆพอแกงแซ่บๆแหมจ้ะ อืมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์เลยจ้าพี่น้องเด้อ พูดได้หลายอยู่ สุดยอด เจอกันคลิปหน้าจ้า